ครับวันนี้ สอนการทำกุญแจ ช่างที่เปิดร้านแล้วมาเรียนทำกุญแจ กรณีทำให้ง่ายขึ้นเพราะปกติต้องรื้อ ลูกค้ามาหาก็ต้อง ให้ลูกค้าไปให้อู่หรือ ถอดสวิตช์ ถอดเสร็จก็มาทำ วันนี้จึงมาเสริมเพื่อจบงานตั้งแต่ทำโดยไม่รื้อไม่ถอดได้ง่ายๆ ครับอันนี้ครบทุกด้านแล้วเราก็ลองทดสอบไขประตูสวิตช์ครับถ้าถูกต้องก็จะไขได้ ลองที่ครับเนี่ยไขประตูเลยครับครบแล้ว พอเรารวม1กับ2ทั้ง2แถบแล้วใช่ไหมล่ะ ลองไขครับ ประตูก่อนก็ได้ นั่นนะครับ ลูกแรกครับของการเปิดร้านซึ่งทำกุญแจร่องไว้ครั้งแรก เป็นไงครับรู้สึกยังไง <laughs> นี่ครับ ครับสนใจเรียนก็โทร 0837013133 ครับการสอนเน้นตัวต่อตัวทำได้จริงถึงจบครับ